คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแค่การแสดงความคิดเห็นของช่วงตอนแรกถึงตอนที่ 8 ฮงแดยอนเนี่ยเป็นคนที่ ซ่อมของเก่งมากเขาจึงเคยพูดประโยคนึงขึ้นมาว่าผมซ่อมได้เกือบทุกอย่างแล้วครับแต่ถ้าซ่อมชีวิตตัวเองได้ด้วยก็คงดีและฮงแดยองยังพูดอีกว่าแต่นี่คือชีวิตของผมผมก็อยากซ่อมเองครับเขาได้พูดกับลูกค้าคนหนึ่งที่เขาไปซ่อมของให้เรามาดูกันว่าพระเอกช่วยซ่อมชีวิตใครไปแล้วบ้างถึงแม้จะไม่ 100% แต่ก็ทำให้ผู้คนเหล่านั้นมีความสุขเพิ่มมากขึ้นคนแรกชีอูซึ่งเป็นลูกชายของเขาตอนที่อยู่ที่โรงเรียนมัธยมเซริมเนี่ยถูกกูจาซองหมายหัวหรือรังแกเพราะชีอูไปเห็นเหตุการณ์ที่พ่อของกูจาซองสั่งสอนลูกชายของตัวเอง คือกลัวว่าชีอูจะไปเล่าให้คนอื่นฟัง ซึ่งโกยองเนี่ยก็คือฮงแดยองที่ย้อนอายุกลับมา 18 อีกครั้งได้เข้ามาทำให้ชีอูกลับมาเล่นบาสอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง จนได้เข้าร่วมทีม ชีอูกลับมามีชีวิตชีวาและมีความสุขอีกครั้ง และชีอูกับกูจาซองเป็นเพื่อนร่วมทีมบาสที่ดีต่อกัน คนที่2กูจาซอง ด้วยความที่พ่อของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดและเขาค่อนข้างจะอ่อนไหวเรื่องแม่ของเขาล่าสุดที่กูจาซองถูกพ่อตีได้พระเอกหรือโกอูยองช่วยเตือนสติและปลอบเขาเพราะโกอูยองในวัยรุ่นก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันโกอูยองเลยพูดกับกูจาซองว่าเขาก็เคยโดนพ่อตี ปกติท่านไม่เป็นแบบนั้นหรอกแต่มาเริ่มเป็นหลังจากแม่เสีย และยังพูดต่ออีกว่ากูจาซองนายไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยแล้วจะทำเรื่องให้เสียใจทีหลังไปทำไมคำพูดที่โดนใจ ที่พระเอกพูดออกมาก็คือ นายน่ะฝีมือเล่นบาสดีนะ แต่พ่อนายไปเจอคนไม่ดีต่างหาก เพราะงั้นอย่าคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเลยและอีกหนึ่งประโยคที่พระเอกพูดในฐานะลูกถึงแม้นายจะเกลียดคนคนนั้นการหันหลังให้เขาไปตลอดกาล มันทำให้เราเศร้ากว่าที่คิดอีกนะเป็นฉากที่ดูแล้วเศร้าตามอ่ะแน่นอนว่ากูจะซองเปิดใจมากขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ต่อไปคนที่3พ่อของฮงแดยองหรือฮงจูมัน เราไปเริ่มที่เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดรอยร้าวของพ่อลูกคู่นี้ คือตอนที่ฮงแดยองอ่ะอายุ 18 ปีเขาและพ่อของเขาทะเลาะกัน ด้วยเหตุการณ์ที่ว่าพ่อของเขาปิดอาการแม่เอาไว้ที่จริงเหตุการณ์เนี้ยถ้า ความรู้สึกในของคนเป็นพ่อแม่ก็คือถ้าบอกลูกไปเนี่ยคือตอนนั้นไดยองอ่ะต้องไปแข่งบาสคือจะไม่มีสมาธิแข่งแน่นอนด้วยความเป็นห่วง แล้วพ่อของไดยองด้วยความเป็นห่วงอนาคตลูกจึงบอกให้ไดยอง ก็คือภรรยาของฮงไดยองเนี่ยไปทำแท้งสองเหตุการณ์นี้นำพาไปสู่รอยร้าวพ่อและลูกตัดขาดความสัมพันธ์กัน แต่แท้จริงแล้วพ่อของเขาไม่เคยตัดขาดความสัมพันธ์พ่อลูกเลยแถมยังรักหลานทั้งสองคนด้วย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ทำอาหารไปให้แดยองตอนที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวจนไม่มีเวลากินข้าว ฮงแดยองกลับมาแก้รอยร้าวนี้ โดยการที่เขาคอยไปช่วยเหลือพ่อไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์บนรถบัส วันครบรอบวันตายที่ครั้งนี้ก่อเกิดความอบอุ่นขึ้น และเหตุการณ์ที่แดยองชวนพ่อของเขาไปดูการแข่งขันบาสหลังจากที่ชนะการแข่งขันเนี่ยเป็นฉากที่โคตรประทับใจก็คือแดยองใช้ภาษามือพูดกับพ่อของเขาว่าผมขอโทษครับ ที่ใช้เวลานานมากเหลือเกินผมขอโทษครับพ่อ พ่อและลูกก็ได้เหมือนปรับความเข้าใจกัน ซึ้งมากฉากนี้เปิดเกิดความสงสัยแม่ของแดยองน่ะเป็นครูสอนภาษามือและแดยองและพ่อของเขาจึงเข้าใจภาษามือ คนที่ 4 ฮงชีอา คือเป็นลูกสาวของพระเอก คนนี้กำลังอยู่ในช่วงซ่อมความสัมพันธ์ เช่น ฉากวิ่งไปซื้อร่มมาให้ในช่วงตอนที่ 3 คอยเป็นห่วงเรื่องกินข้าว แท้จริงแล้วการที่ทำให้หัวใจของฮงชีฮาที่มีรอยร้าวในจิตใจจากเหตุการณ์ที่พ่อและแม่ทะเลาะกันจนถึงขั้นแยกทางเนี่ย และเหมือนฮงชีอาจจะคิดว่าการที่ตัวเองเกิดมาเป็นความผิดจนเครียดมากต้องรอดูต่อไป พ่อของนางเนี่ยที่ตอนนี้กลับมาอายุ 18 อีกครั้ง คอยดูแลเอาใจใส่ หลังจากที่เมื่อก่อนตอนที่ครอบครัวต้องการความช่วยเหลือเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากที่เมื่อก่อนไดยองเนี่ยเอาแต่กินเหล้าและความสัมพันธ์พ่อลูกค่อยๆห่างกัน ก็ต้องมารอดูต่อไป